ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน ข่าวคราวเงียบหาย
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ
เชื่อเถอะพิมพ์ เพชรยืนอยู่ตรงหน้าพิมพ์นะ
ช่วยบอกฉันอีกครั้งหนึ่งได้ไหม ว่าคุณคือเพชร
เพชรเจอพิมพ์ครั้งแรก ตอนที่เพชรไปสอนพิเศษต่อ วันนั้น พิมพ์ใส่ชุดสีชมพู เพชรเข้าไปยืมเงินต่อห้าบาท เพื่อที่ไปจ่ายค่าไอติม คนขายเขาไม่มีเงินทอน เพชรไปงานเลี้ยงรุ่นกับพิมพ์ แต่พ่อพิมพ์มารับ วันนั้น เพชรเมามากไปหน่อย เพชรก็เลยทำไม่ดีกับท่าน เพชรอาเจียนใส่รองเท้าท่าน ท่านก็เลยไม่ชอบเพชรตั้งแต่นั้นมา แต่เพชรก็ยังจะพยายามพิสูจน์ตัวเอง โดยการที่จะเป็นนักร้อง ที่ประสบความสำเร็จให้ได้
ฝากหัวใจ ให้กันเอาไว้ก่อน ที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเรา ลำบากอยู่หนใด หัวใจก็ยังมีคน ดูแล
ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพชรร้องเพลงนี้ให้พิมพ์ ในคืนที่เพชรไปร้องเพลงที่สเปซเป็นคืนแรก แต่พ่อพิมพ์มาตามพิมพ์กลับ จนเกิดการต่อสู้กัน พ่อพิมพ์ห้ามให้เราพบกัน เพชรเลยพาพิมพ์หนีไปที่บ้านเพชร แต่เพชรถูกลูกน้องของพ่อพิมพ์ทำร้าย และพิมพ์ก็ทำแผลให้เพชร และคืนนั้น เราสองคนก็เป็นของกันและกัน
โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดึงฝัน กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไปทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน
ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พ่อพิมพ์มาตามพิมพ์ที่บ้านเพชร เพชรก็เลยพาพิมพ์หนีไปที่หัวหิน
แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิม
ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า คืนที่เปลี่ยนชีวิตของเราทั้งคู่ ก่อนที่เราจะไปงานวัดที่หัวหิน เรานั่งดูละครเรื่องรักในรอยแค้นตอนอวสานด้วยกัน และพิมพ์ก็ร้องไห้ เพราะพิมพ์กลัวว่า เราสองคน จะมีจุดจบเหมือนพัดยศกับองค์อ่อน
เพราะฉันเองก็รู้ว่ารักเธอมากกว่า กว่าที่ตัวฉันจะยอมเปลี่ยนใจ และฉันเองก็รู้ว่ารักนั้นยิ่งใหญ่ และจะมีไว้ให้เธอคนนี้ คนเดียว
เพชร เพชรกลับมาแล้วจริงๆอะ